ฮัลโหลทุกคน วันนี้คนไทยทำกล้วยทอด ไม่บอกฝรั่งแต่ฝรั่งวิ่งหาหาเห็นดี ทำวิดีโอคลิป
โอ้ยบอกสิดา
สวัสดีครับทุกคน
เวลาเขามาบอกว่าเฮ็ดกล้วยทอดเล่นหาโทรศัพท์มาถ่ายคลิปมาสั่นว่า
อย่า อย่า
โอ้ กระดอกกระเดียเนาะ
ซื้อเอ็กซ์ตร้า กล้วยเล็กๆคนไทย แพงกับแพงนะคนไทย โอ้
มันก็แพงอยู่แล้วล่ะกล้วย
โอ้โห
กล้วยน้ำว้าไทยเมืองไทยแพงจะตายมาขายเมืองนอกเหรอ
โอ้ที่เยอรมันเป็นแพงกล้วยนี่เล็กๆ กล้วยทอด
ทอดนี่ด้วยเนี่ยนี่ทอดนี่ด้วย มัน ทอดมันด้วยเนี่ย
อ่า Süßkartoffel jawohl คนไทย
ซื้อกระต๊อบเฟิร์นมันมัน มันหวานมันหวานมาทอดน้ำ
น้ำหวาน jawohl
มันหวาน
โอ้ฝรั่งอยากกินอยากกินฝรั่ง
อยากกินวะฝรั่งวะสันโอ้
เห็นสวย
เห็นสวย เห็นสวยก็เลยอยาก
Jawohl คนไทย
ถ้าเห็นขี้เหร่ไม่อยาก
บอ
โอ้มันมีเมียขี้เหร่ทำไมอยากได้เมีย
เมียเป็นสวย
<laughs> เมียเป็นสวยสันวะ
ไม่ในเมียเป็นสวย
ฟังเอาเด้อเมียเป็นสวยสันวะ เงือดหลายฝรั่ง
<laughs> คนไทยสุกแล้ว
โอ้ยังรอก่อนสิให้มันเหลืองๆหน่อย
บอ หอมหอมตั้งฝรั่งครึครึครึพุง
หอมหอมฝรั่งกึกกึกพุงว่าสันวะ ให้มันเหลืองสีเหลืองนิดหน่อยค่อยตักออก
อันนี้ไม่กินนานนานคนไทย
โอ้ยอยากจะบริกินไหมจ๊ะ
ไม่กินนานนานโอเค
ขอละเงืดเจ้าแห้งรอก่อนแน่ กระดอกกระเดี่ยไร
บอ บอ
มาบอบอบออีหยังบอขอนบอ
มังฝรั่งที่นู่นผมกินนานๆกินแล้วแต่อันนี้ไม่กิน
เออไม่รอไปสุกก่อนนี่ไม่ได้ทำไฟแรงทำไฟเบาๆเดี๋ยวมันไหม้
งั้นเราทำปะบอ
ทำไฟเบาๆแล้วให้เป็นสีเหลืองแล้วก็ตักออกเนี่ยมันจะสวยงามไม่รู้หรอ
อย่าให้ก็เป็นสวย
เออ ให้เขาเป็นสวยตักออกจะได้แซ่บๆไงผัว
อย่าแต่พัวรอก่อน
เออรู้จักรอหน่อย ยังกับไม่รอไม่รอ
<laughs>
นี่สุกแล้วจะตักออกให้
อ่ามาเร็วมาเร็วสุกแล้ว
คีบออกนี่
สุกแล้วกุ๊กมาคนไทยโอ้โห
ได้กล้วยมา
กรอบกรอบ
ได้กล้วยมาจากร้านอาเซีย ร้านเอเชียไหมจ๊ะ เจ็ดหน่วยจ้ะเจ็ดหน่วยหน่วยละหนึ่งยูโรเงือดไหล เจ็ดหน่วยกับเจ็ดยูโร เลือดแห้ง
โอ้ยสุดท้าย Gut gut คนไทย gut gut
อยากแล้วสิ
อยากอยาก
นี่โอ้ตกลงข้างล่าง นี่
โอ
โอ้มัน้ก็ติดเป็นก้อนสั่น
<laughs>
เออเออหอน
ติดด้วยกัน โอ้ทุกคน เมียทอดสวยขนาดนี้
<laughs> ทุกคนเมียทอดสวยขนาดนี้ว่าสันวะ
รอก่อนรอก่อน
เมียเฮ็ดอีหยังกันดีเบิดล่ะงามเบิดสวยเบิดล่ะ
อย่า
เออ
ทุกอย่างฝรั่งกินเป็นสวยแซ่บแซ่บด้วยทุกอย่าง บอกเสราทำสวย
พูดแล้ว
เก่งขนาดนี้เก่งขนาดไหน
พูด พูดแล้ว
ยังอีก
ยังไม่
ใส่อีก
ยังไม่หมด
ยังไม่หมดเออมีอีก
เจ็ดอันทั้งหมดอ่ะ เจ็ดลูกไง
Ach so เจ็ดลูก gut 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 ใส่ข้างในเหรอ Zack. Noch eine. มีกี่อันอีก
มีหลายอันแล้วก็ทอดกล้วยให้เสร็จก่อนไว้ทอดมันทีหลัง
Gut gut เมีย
ย่านจะบ่ได้กิน กระดอกกระเดี้ย
กระดกกระเดีย
ใช่หมักซิดาเนี่ยกระดอกกระเดี้ย
ไปให้พ่อดูแม่ด้วย
ให้ไปให้พ่อกับแม่ชิมด้วย
อย่า
เออไปให้แม่พ่อพ่อให้ชิมด้วย
พ่อกับแม่ได้ตลอด ฝรั่งไปสั่ง
ไปส่ง
ไปส่ง
<laughs> ไม่ใช่ไปสั่ง ฝรั่งไปส่งให้พ่อกับแม่ตลอด
อย่าฝรั่งส่งตลอดอย่าวอลเมีย
พูดให้มันถูกหน่อย
<laughs> เสร็จแล้วทุกคน นี่กล้วยทอด เอออันนี้มาฝรั่งมันหวาน
มันหวาน
มันหวาน jawohl. Meine Freunde, meine Frau hat das gemacht. Gebratene Banane und äh, gebratene Süßkartoffel. Ich probiere, wie das schmeckt. ชิมก่อนชิมก่อนทุกคน อ๋อ คนไทย
เป็นจังได
แซ่บแซ่บเอาเป็นเท่ากันที่เยอรมัน
แซ่บ
อืมนี่ลาบคนไทยสวยเอ็กซ์ตร้า
อันนี้กล้วยไทยเนาะกล้วยไทยทอดมันก็อร่อยแบบนี้แหละอันนั้นกล้วยหอมทอดเนาะฝรั่งไม่เหมือนกัน
ไม่เป็นเท่ากันอันนี้แซ่บแซ่บ
อันนี้ก็แซ่บอยู่แล้ว อันเสียงวือวือดิเสียงเครื่องซักผ้าด้วยจ้ะ
<laughs>
<laughs> เสียงเครื่องซักผ้า
อืม
เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยว
ชิมก่อนชิมก่อน
ชิมก่อนชิมก่อน
อืม น้ำมาดึง ไปสิอีก
ชิมมันหวานด้วยเหรอ
อะไรเปิดอะไรแข็งแข็งดีดี คนฝรั่งเป็นนิ่มๆไม่ได้กิน
อันนั้นมันกล้วยไข่ อันนี้มันก็เป็นแบบนี้แหละ อันนี้กล้วยน้ำว้า
อ๋อ
เสียงเครื่องซักผ้าปั้นแห้งจ้ะ
ฝรั่งนั่งกิน กินเป็ด
ฝรั่งนั่งกินกินเบิดสั่นกินเบิด ยังไม่ได้แบ่งใส่จานเลยให้ชิมเฉยๆแบ่งใส่จานห่อให้แม่กับพ่อก่อน อันนี้ให้ชิม
งำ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 
ชิมก่อน เออค่อยกินทีหลัง
ชิมมันหวาน
อืม ชิมให้เรียบร้อยแล้วก็เอากล่องมาแบ่ง เอาไปให้แม่กับพ่อ
อืมอันนี้เซ็ตด้วย
มันหวานนั่นนะ
ถ้ากันมาบางฝรั่ง <laughs>
เท่ากันกับเฟรนช์ฟรายอะ
เนาะ
แต่อันนี้แซ่บกว่า
เนี่ยไม่ เนี่ยทำเท่ากันกับเฟรนช์ฟราย
แต่แต่อันนี้แซ่บกว่า
มาทุกคน กินด้วยกัน ใครอยากชิม บอฝรั่งกินเอง
<laughs> ใครอยากชิมวะสันว่า
บอไม่หายกินเอง
แซ่บคักเนาะ
เล็บเสร็จ ให้เมียก่อนกับพ่อ
อืมให้ชิมเฉยๆโอเคไม่ได้ให้กินเลย
<laughs>
เอาออกใส่กล่องเรียบเรียบร้อยก่อนค่อยกินทีหลัง
อย่าทีหลังทีหลัง
เกิด เอ๊ะ ชิมอีกแล้ว <laughs> กาก
<laughs> ย่างคนไทย
กากกล้วยกากกล้วยไอ้กากกากไอ้ที่เราทอดอ่ะนะอะไรนะ กากกล้วยมันกล้วยอ่ะนะ
โอ้นี่เป็น
กากมันอ่ะ เป็นแป้งอ่ะ
แป้งอันเดียว
นะ คนดอกเพื่อน
เนี่ยกินได้ดีกว่า <laughs> เสร็จขนาดนี้เสร็จขนาดไหนอ่ะ ใส่ปากข้างใน
แซ่บขนาดนี้แซ่บขนาดไหนใส่ปากข้างในวะสันวะ
อย่าเป็นซองกันใหม่ <laughs> ดีไหม
ฝรั่ง
ซองของฝรั่ง
แซ่บขนาดนี้แซ่บขนาดไหนใส่ปากอันใหม่
ข้างในก็
ใส่ปากข้างใน
<laughs>
ชิมพอหรือยัง
พอแล้ว
ยังไม่ได้กินข้าวเลยชิมอิ่มเลยไง
พอแล้วพอแล้วกินทีหลัง <laughs>
<laughs> โอ้สิดา ไม่ไปก่อนพอละ
โอเคทุกคนขอบคุณครับคนดูคลิปคนแท้กับฝรั่ง สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย